สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องพัฒนาการของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
การแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีการใช้เกณฑ์ในการแบ่งหลายแบบ สำหรับเกณฑ์ที่นิยมใช้ คือ การแบ่งยุคสมัยตามชนิดของวัสดุที่นำมาทำเครื่องมือเครื่องใช้ โดยในระยะแรกนั้นได้นำหินมาใช้เป็นเครื่องมือ และในยุคต่อมามีการนำโลหะมาเป็นวัสดุหลักในการผลิต ซึ่งเราจะต้องนำมาพิจารณาร่วมกับรูปแบบและฝีมือว่ามีพัฒนาการมากน้อยเพียงใด เช่น จากขวานหินกระเทาะธรรมดามาเป็นขวานหินขัดที่มีผิวเรียบขึ้น สมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นสองยุค ได้แก่ หนึ่ง ยุคหิน แบ่งย่อยออกเป็นสามสมัย คือ สมัยหินเก่า สมัยหินกลาง และสมัยหินใหม่ สอง ยุคโลหะ แบ่งย่อยออกเป็นสองสมัย คือ สมัยสำริด และสมัยเหล็ก ยุคหินเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักนำหินมากระเทาะให้เกิดความคม สำหรับเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อการดำรงชีวิต และอาจใช้เป็นอาวุธ นอกจากนี้น่าจะรู้จักนำไม้มาใช้ประโยชน์ แต่ก็ได้ผุกร่อนไปหมดจนไม่เหลือหลักฐานให้เห็น ต่างกับหินที่ในปัจจุบันใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาค้นคว้า ยุคหินในระยะแรกเรียกว่าสมัยหินเก่า เริ่มตั้งแต่มนุษย์รู้จักนำหินมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ โดยการนำมากระเทาะให้มีแง่ มีคม ไว้สำหรับสับ ตัด ขุด หรือใช้ประโยชน์อื่นๆตามต้องการ เครื่องมือหินในยุคนี้เรียกว่าเครื่องมือหินกระเทาะ ทำขึ้นอย่างหยาบๆและมีขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังรู้จักการทำเครื่องมือจากกระดูกสัตว์ ที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในยุคนี้ บางกลุ่มได้เข้าไปอยู่อาศัยตามถ้ำหรือเพิงผา และยังได้เขียนภาพ แกะสลักภาพไว้ตามผนังถ้ำ หรือบางกลุ่มก็อาศัยอยู่กลางแจ้ง มีทั้งอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ และทำเป็นเพิงพักอาศัยชั่วคราวอย่างง่ายๆ สังคมในช่วงนี้เป็นสังคมเร่ร่อนไปในที่ต่างๆ ในระยะแรกกินแบบดิบๆอยู่ แต่ต่อมาเมื่อรู้จักใช้ไฟทำให้สุก และเพื่อให้แสงสว่าง ความอบอุ่น และป้องกันสัตว์ร้าย เมื่อมีคนตาย บางพวกจะทำพิธีฝังศพและใส่ข้าวของเครื่องใช้ลงในหลุมศพด้วย มนุษย์สมัยหินเก่านี้ เช่น มนุษย์โฮโมฮาบิลิส พบในทวีปแอฟริกา มนุษย์โฮโมอิเร็กตัส พบทั้งในทวีปแอฟริกา ยุโรป และเอเชีย รวมทั้งในประเทศอินโดนีเซีย ก็มีการพบมนุษย์ชวาด้วย หลักฐานที่พบ ได้แก่ เครื่องมือหินกระเทาะ เครื่องมือจากกระดูกสัตว์ เครื่องประดับ โครงกระดูกคนและกระดูกสัตว์ ยุคหินสมัยต่อมา สมัยหินกลาง ช่วงระยะเวลาเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ ในทวีปยุโรปและแอฟริกา พบหลักฐานเพียงไม่กี่แห่ง ส่วนมากพบในแถบทวีปเอเชีย คนในสมัยหินกลางนี้ มีการนำหินมากระเทาะทำเป็นเครื่องมือที่มีขนาดเล็กลง และมีฝีมือดีกว่าสมัยหินเก่า มีการนำหินมาทำเป็นเครื่องมือหลายอย่าง เช่น หัวลูกศร ใบหอก รู้จักการนำไม้ซุงมาขุดเป็นเรือ รู้จักการล่าสัตว์ จากการพบฉมวกและเบ็ดตกปลาที่ทำด้วยกระดูก รู้จักทำภาชนะดินเผา รู้จักการสร้างบ้านอย่างง่ายๆ ใช้ฟางหรือหญ้าแห้งมุงหลังคา สันนิษฐานจากการพบหลุมเสาบ้าน นอกจากนี้ยังรู้จักการเพาะปลูก พืชที่เพาะปลูก คือ ข้าวสาลี สมัยหินใหม่ ถือเป็นสมัยสุดท้ายของยุคหิน เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในหลายๆด้าน ที่สำคัญคือการทำเครื่องมือหินที่เรียกว่า ขวานหินขัด ซึ่งทำให้เครื่องมือหินมีรูปร่างและประโยชน์ใช้สอยดีขึ้น พบการทำเครื่องปั้นดินเผาหลายรูปแบบ รู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ทำให้นักโบราณคดีบางคนเรียกยุคนี้ว่า ยุคเกษตรกรรม สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต จากการอพยพเร่ร่อนมาเป็นสังคมเกษตรกรรมนี้ คงจะมาจากจำนวนประชากรในสังคมที่เพิ่มมากขึ้น การอพยพเดินทางจึงไม่สะดวกและคล่องตัวเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังมีบางกลุ่มยังคงเป็นพวกอพยพเร่ร่อน จนกระทั่งเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์แล้วก็ตาม ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ต่อมา คือ ยุคโลหะ สามารถแบ่งย่อยออกได้เป็น สมัยสำริด และสมัยเหล็ก การแบ่งย่อยเป็นสมัยต่างๆเหล่านี้ เกิดขึ้นจากการรู้จักนำโลหะมาทำเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ รวมทั้งอาวุธ โดยเริ่มต้นจากการรู้จักนำทองแดงมาใช้ ต่อมาเมื่อรู้จักแร่ดีบุก จึงนำดีบุกมาผสม หลอมรวมกับทองแดง จนได้โลหะผสมที่เรียกว่าสำริดขึ้นมา นั่นก็คือ ยุคสำริด หลังจากนั้นได้ค้นพบแร่เหล็ก ที่มีคุณสมบัติแข็งแรง ทนทานมากกว่าสำริด ซึ่งการนำเหล็กมาผลิตเป็นเครื่องมือนั้น ต้องผ่านกรรมวิธีการถลุงที่ซับซ้อนและยุ่งยากมากกว่าทองแดงและดีบุก เรียกยุคนี้ว่า ยุคเหล็ก การเข้าสู่ยุคโลหะของแต่ละสังคมที่ไล่ตามลำดับ จากสมัยสำริดและเหล็กเช่นนี้ เกิดขึ้นในทวีปยุโรปและบริเวณตะวันออกกลางบางแห่ง ส่วนทางแถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะพบหลักฐานการใช้สำริดและเหล็กในเวลาพร้อมกัน หรือในเวลาใกล้เคียงกัน วัฒนธรรมยุคโลหะที่สำคัญ เช่น วัฒนธรรมดองซอนในประเทศเวียดนาม มีการเชื่อว่าได้แพร่ขยายเข้าไปในประเทศลาว กัมพูชา ไทย พม่า มาเลเซีย และอินโดนีเซียด้วย หลักฐานที่สำคัญ คือ กลองมโหระทึก หอกสำริด ขวานทำด้วยเหล็ก แหวนสำริด วัฒนธรรมบ้านเชียงในเขตจังหวัดอุดรธานี มีเอกลักษณ์โดดเด่นอยู่ที่ภาชนะดินเผาเขียนสี นอกจากนี้แล้ว ยังได้พบเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับที่ทำด้วยสำริด เหล็ก และลูกปัดทำด้วยแก้ว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการติดต่อกับสังคมภายนอกอีกด้วย